โบเมลดาตอบกลางไลฟ์ทำไมไม่ทำผมตรง ออกมาไลฟ์สดให้แฟนๆที่ไทยได้หายคิดถึงกันแล้วสำหรับนางเอกสาวอารมณ์ดี โบเมลดาสุศรีหลังบินลัดฟ้าไปเรียนภาษาเพิ่มเติมที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ โดยมีกำหนดเป็นเวลา สอง เดือนเต็ม ซึ่งในบางช่วงบางตอนก็โดนถามเรื่องผมด้วยหลังมีการเปลี่ยนทรงใหม่ก่อนบินไปอังกฤษ โดยหลังจากที่โดนชาวเน็ตถามว่าทำไมไม่ทำผมตรงคะ เจ้าตัวก็ได้ตอบตามสไตล์เลยว่าขี้เกียจทำค่ะทำมาทั้งชีวิตและก็เลยอยากเจ็บหนังกบาลก็เลยให้ผมลองหยิกหัวตัวเองเล่น ท่ามกลางแฟนๆที่บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าคำตอบของโบไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ แม้ผมตรงมาเยอะแล้วขอลงให้ผมหยิกบ้างละกันเนอะแต่ไม่ว่าจะทรงไหนก็น่ารักเหมือนเดิมอยู่ดี ก็หวังว่าจะออกมาไลฟ์พูดคุยกับแฟนๆบ่อยๆนะคะเพราะหลายคนก็คิดถึงสกิลการตอบกลับแบบไม่ตายไมค์ของโบสุดๆ แถมยังมีมุกน่ารักน่ารักออกมาให้ได้ขำกันอยู่ตลอดยังไงก็อย่าลืมออกมาไลฟ์บ่อยๆนะ ส่วนแฟนๆ คนไหนที่ชื่นชอบและอยากติดตามความเคลื่อนไหวของโบก็สามารถไปติดตามที่อินสตาแกรม bow melada กันได้เลย